สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ครับผมจะพามาหา พังพรทิพย์กับ ควานเขี้ยวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ควานเขี้ยวว่าเขาไปไหนมาครับ
โอ้ยไปหว่านข้าวสองมือไล่เล่เลย ไถรถไถน้อย
เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นเวลาเย็นๆนะครับ ที่เอาน้องพรทิพย์มากินน้ำอาบน้ำชำระร่างกายนะครับ แล้วก็จะได้เอาขึ้นไป ให้น้องได้กินอาหารนะครับผม
ไปไถรถอีแต๊กโอ้ว่าแต่จะตายแล้ว แดดมันร้อน โอ้
ไปยังมากครับ
หน้ากระไถยากครับไปหว่านโขมาสองมือครับ
วันเข่าสองมือ
โอ้ยหลายแหล่เลยสองมือได้สองหน้า
เอาคือบ่จ้างรถไถไงครับผม
รถไถไงบ่มีเงินครับ
โอ้
หน้ามันบ่หลายครับหน้าจัก30 ไร่นี่นะ
โหยบอกเป็นตะนายเถอะ น่าจะ30 ไร่นี่แหละครับ ก็
หมดลง
สร้างน้อยเขาก็ต้องหัดเพิ่นไปนํครับเลี้ยงเพิ่นไปนํ เพราะว่าสร้างน้อยนี่ก็ อยากสิเสือฟังแน่บ่เสียฟังแน่ครับเฮาก็ต้อง หัดเขาไปพร้อมครับผม
หมดหมด ลง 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 ลง
วานหมดแล้วบ่ครับเขา
ยังเลยครับอีกหน้านึงอีก
พวดเขี้ยว อีกหน้าหนึ่งครับ
ครับอีกหน้าบ้าน
โอ้สิบ่ให้เขาได้เงินเลยตัวนี้เนาะ
บ่ครับ
รถไถใหญ่นี่แหม นี่แหละครับ ควานเขี้ยวก็เอารถไถนาเดินตามนะครับไปไถ
ไป
หว่านข้าวครับ สุดยอดครับ
ลง ลง
นี่แหละครับควานช้างตัวอย่างครับขยันมากครับ ควานเขี้ยวนี่ครับ
โอ้เนี่ยก็ได้
นี่น้องพรทิพย์ก็ยังน่ารัก เหมือนเดิมครับผม
บุ้งว่าเขาแปลไว้แบบโอ้ยมันตัวเราไปเบือนใส่แดดอยู่
ผมไปเอาตัวครับผมไปเอามาสองรถเปียบ
เบิดละติ
สองรถเปียบครับมันหมดแล้ว ไอ้ ตัวเงี้ยวๆยังแต่ไอ้ล่ำขี่ไล่ๆสั้นๆแล้วครับ
เด้
ครับ
โอ้ยสั่นๆก็สิกินแล้ววะ โอ้ย เบน
นี่แหละครับเป็นความหักความแพงของควานกับช้างครับ ก็ผมก็มาได้ถ่ายน้องพรทิพย์ไปหลายคลิปแล้วครับก็มาบ่พ้อเจ้าของเพิ่นจักเที่ยจักเพิ่นยากอีหยัง เจ้าของเพิ่นก็ได้ครับมื้อนี้มีโอกาสดีครับได้มาพ้อเจ้าของโตจริงเสียงจริงหรือบ่แม่นเจ้าของอีก
พ่อแม่เจ้าของ
บ่แม่น
ครับ
ผู้ใดเป็นเจ้าของครับ
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาตรงเทพเลย
บ่
ครับ
โอ้โห
ครับ
คันบ่เสียไปเบิ่งในตัวรูปพรรณได้บ่ครับหรือจะได ได้เลยบ่
ได้เลย
<laughs> พอดีเป็นแค่ควานนะครับควานเขี้ยวนี่เป็นแค่ควาน เป็นลูกน้องเมียครับ <laughs> นี่ครับ ถึงเวลาสิได้เอาน้องพรทิพย์วันนี้ ไปกินหญ้าเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ
เอ๊ะ
อาบน้ำแล้วแล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปกินหญ้าบัดนี้
ไป
นี่
เอ๊ะ
เป็นช้างพังที่สวยมากๆครับน้องพรทิพย์นี่
ไม่จะลาบก็อยากนะ ทำไม เลี้ยงง่ายแท้
นี่แหละครับก็
เจ้าไปตัดอ้อยนะบ้านนี้ให้กินไม่
ฟังกับสีสั้นแน่ครับผมฟังขึ้นนี่สีสั้นแน่ เพราะว่า
เอ็น
เราต้องเอาขึ้นไปผูกข้างเทิงครับ
โอ้ยน้ำมัน
นี่ก็สร้างน้อยนี่คันกินน้ำกิน อาหารอิ่มเต็มที่อ้วนเต็มที่นี่เพิ่นก็สิหาวแน่ครับ ย่ำขึ้นย่ำ โอ้ยผมก็บืนขึ้นโน่นบ่ทันเพิ่นครับ โอ้ยสัวสิขึ้นได้พี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม
โอ้ โอ้ยตายแล้วตายแล้วเมื่อยหลายเลยสองมือ
แล้วเหรอบ่บัดนี้ว่านเขาแล้วเหรอติ
แล้ว สองทงยังอีกสองทงยังอีกทงหนึ่งยังวะ
ครับ
ตายตายแดดฮ้อนปานนี้ เป็นจีขาเมียคักเลย
<laughs> อ้าวบ่เป็นหยังดอกครับ
เมื่อแรกใครอยู่ แดดมันบ่ฮ้อนปานใด
ครับ
เมื่อวานนี่ตีไป หน้ากะไถยากปานนี้ เครียดให้แม่เฒ่าก็เครียดปันหน้าแจนให้แท้เนาะ
<laughs> เครียดเลยแม่เฒ่าก็เครียดเลยฟันหน้าแกนไหน <laughs> นี่ล่ะก็คือผมบอกไปล่ะครับโอกาสดีได้มาพ้อเพิ่น
เอา
นี่
ไป เอามา
ครับพออาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิเล่นดินครับบัดนี้
โอ้ ขึ้นลำเปล่า
ได้อิหยังให้เพิ่นกินล่ะ
ได้อ้อยครับได้อ้อยอ้อยกับบักนัดยังอยู่นี่
อ้อย โอ้บักนัดที่เพิ่นบริจาคมาน่ะเนาะ
ครับ โอ้กินดีสิเบิดให้แต่กินดีไม่บ่กินเลย
อ๋อครับ
บัดสิเบิดเนี่ยโอ้ยกินดีครับเลย
มัน แม่นอีหลีบ่ควรเกี่ยวเพิ่นว่าแฮงเหี่ยวแฮงกินดี
แม่นแม่นแม่น
โอ้ครับ
บัดคนนะเหี่ยวๆบัดบ่อยาก
<laughs> นี่แหละครับเป็นเวลาพักผ่อนของเพิ่นครับ ก็เพิ่นก็ได้ผูกได้ล่ามได้ใส่ปอกไว้เด้อพี่น้องเด้อการใส่ปอกนี่ก็บ่แม่นว่าการทรมานเด้ครับเฮาต้อง save ครับผม save ช้างเฮานำ บางเที่ยบางที่ช้างเฮาสิ หลุดสิขาดไปครับ
จ่อไกลๆเลยว่าจะบ้านดินไม่จ่อเนี่ย
นี่แหละครับ ธรรมดาธรรมชาติครับเพิ่นได้เห็นรถ ก็สิ หาวครับบัดนี้ ได้ยินเสียงรถผ่านครับ นี่แหละครับควานเพิ่นก็ได้เอาหญ้า
พูดมา
เอาอ้อยครับ
คนบ้านง่ายหรอก
มาให้กินนี่แหละครับ
ให้แห้งโพดไปไถวัน
นี่
ก่อนนี้จะทำวันขาดกับบ่ลม
กินอ้อยแบบเต็มที่แล้วครับบัดนี้ ยามคืนมาวันไอ้ยามคืนมาโยนอีกบ่รอบนึงบ่ ครับยามคืนเพิ่นก็มาโยนหญ้าให้อีกรอบนึงครับ เพื่อสิให้น้องเฮา ได้กินอิ่มครับผม เพราะว่าเฮาโยนหลายบ่ได้ครับคันโยนหลายก็สิเหลือเฮาให้กินแต่พอ กินได้ก่อนครับแล้วก็ ช่วง 3-4 ทุ่มก็มาโยนอีกเที่ยนึงครับผม เพราะว่าคันเฮาให้หลายเที่ยเดียวนี่สิเหลือแล้วก็ เหยียบถิ่มบ่กินครับ
ทำไมพระท่านได้กินน้ำมูเลยที่หมู่
ไปได้ปลา แล้วก็ ก็บอก
เอามืออื่นแล้วสิเบิด ว่างบ่มืออื่น
มือว่างแล้วมือเขาไปบ้านเขา
ไปมือฮื้อบ่
ไปมือไปอยู่
เออมือฮื้อเด้อ เบิดแล้ว
ไปมือย่ำแดงไปอยู่ ไปมือเพื่อนบ้าน
นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปใหญ่
ก็ อาบแล้วก็ได้ถูโตขัดขี้ไคลครับบัดนี้
เอามา
น้องพรทิพย์ เพราะว่าช้างนี่คันอาบน้ำมากก็สิคันแหน่ครับก็ถ้ามีต้นไม้จั่งซี้ก็ดีครับ มีต้นไม้จั่งซี้สิดีที่สุดครับเพราะว่าได้ให้ช้างเราได้ถูได้ เวลาคันก็ได้
อะไรมันเบิดเท่าไอ้
ถูเหาถู
เท่าอะไรบอก อะไรยังไง
ให้แก้คันนี่แหละครับ
มาเลยครับหลายเดี๋ยวมันสองมันบอหน้าเดียวหน้าเดียวก็เลยไปที่ต่อที่ต่อใจ อัดซ่าอีกที่เขาไม่ได้เป็นสิ่งการหาดยา
นี่แหละครับอ้อย
แต่มันราคาเขาอยู่ ว่ามัน
นั่นก็สมบูรณ์แห้งครับผม พังพรทิพย์นี่ นี่แหละครับอาหารที่ว่าควรเพิ่นเอามาให้ กินก่อนครับ 3-4 ทุ่มจังสิเอามาให้อีกรอบครับผม
ลงแล้วก็ไม่ได้ออกมาเลย ลงแล้วก็ไม่ได้ออกมา กินแล้วมันสะอาดนะ โอ้ เมื่อยแห้งลูกน้องมันแห้งเจ็บเลย
นี่ครับก็เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้มีแต่ภารกิจอย่างเดียวครับเฮาก็ต้อง
ต่างไป
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดแนวอื่นนำครับผม ก็ดูแลเขาแบบเต็มที่แล้วครับ
ไปเหลือ20 บาท
เรื่องหญ้าเรื่องอาหาร
ร้อยนะครับในการน้ำมันรถอีกพร้อมเนาะ
ครับผมก็ฝากติดตามช่องนำเด้อครับเด้อช่องสีดอขุนเงินครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮากับทีมงานได้เฮ็ดคลิปดีๆครับสวัสดีครั
ก็ดูกันคนหลายเอา
บ